เล่นยูโร
ยีนขายาวโตจังบ่
เฮ้ย
แม่ค้าชื่อ
ดี ต้องเต้น
ยีน ยีนขายาวเฟียสเฟียสน่ะ
อ่ะไปยัง
มามามา
Already started here. Well, he is one of those unmissables in midfield, isn't he, Ray? Six feet three, he appears to be in charge of everything.
เฮ้ยลิเวอร์พูลเว้ย
มือนึงเนี่ย
ใครลิเวอร์พูลอะ
โคตรไวเนี่ยเนี่ยไวเนี่ยมันไปบินมันไปจีนมันเองเลยมันใส่กระสอบเขียวมา
จีนจีนมา
ท่านผลิตมือนึงอะ
ไม่ได้ปารีสว่ะ
มันอะไร
บาซ่า
โอ้โห
ไล่
หวาน
เฮ้ย
โคตรไวเลย
ต้องทังซี
เฮ้ยเอานะเพื่อนเราลิเวอร์พูลเว้ย
เตอร์แม่งเบียดสู้ไม่ได้
ไปเกมคุยเกม
ค่าเชียร์ค่าเชียร์แกเนี่ยบิ๊ก
บาซ่าตัวนี้
บาซ่าบาซ่า
เอาเลยเพื่อนเลย
บาซ่า
ลิเวอร์พูลเราต้องได้แชมป์เว้ยชนะอย่างเดียวเว้ยเพื่อน
อะไรวะโดนโดนกอดทุกนัดเลยนะเนี่ย
ที่มีบอก
เขาอยากไปเบิ่งอยู่เด้เขาอยากไปเบิ่ง
กองนี้เด้อแห้งผ่านท้องเก่าคุณส่องเข้าบุญ
เออ
เห็นแล้วแบบ
นี่บ่เอาเงินแล้วเว้ยลูกนี่
โอ้ยสุดยอด
อยู่เด้
ล็อกเพื่อนล็อก
ไม่อยากไปเบิ่งจักเทื่อนึง
โอ้โหยิง
เฮ้ยให้เขา
เฮ้ย
ประตู
มาดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้แค่เกมแค่เกม
ยังไม่ออกอะเมื่อกี้
ก่อนเข้ามา
มันทรงข่างไว้นะตอนแรก
ปล่อยกว้างเลย
เข้าอยู่ส่วน
เตะมันจะเตะถิ่น
ไปบ่ห้อง
วัดทรงข่างไว้
ภาพไปอยากไปจีน
ใส่งบประมาณบ่เกินคู่แล้วมึงเกินสี่หมื่นนั่นเลย
Ferran Torres.
สี่หมื่นรถสี่ห้าหมื่น
เก็บ
โอ้โหดอกกูก็สั่น
อยากไปจีน
มัน เงินเขาถือก็เงินเขา
ไหนล่ะจอเลย
จีน
ใส่เลยดิ
ไปบ่
ก็เขาเด้
บ้านเขาแหละเป็น
ไป
ยี่สิบบาทบ้านเขา
อืมพี่ข่างเลย
คุณอ่ะเงินบอก
And that is going out for a goal kick.
ผ่านเอียงว่ะ
มันเข้าเงินหลายของเขาเด้
ค่าเงินสูงกว่า
อยากไป
ไปเวียดนาม
ไปฮ่องกงดีกว่าคือ
ไปไปบุรีรัมย์
ไปฮ่องกงฉันจะไปซื้อกระเป๋า
ไปบุรีรัมย์
ขนมของ
เสีย
หนึ่งไปหอด
ฮ่องกงนี่มีแต่มีแต่ของ
เสียแต่ค่ารถอยู่เลย
ไปมู่วะใครใครจะไปฮ่องกงเขาเขาอยากไปมู่วะ
วอดปะ
ไปใส่
Defending was strong and firm.
ไปหอเฮา
Robertson.
จากันไปหองกงอยู่หนึ่งไหนไปไกลคนนั้นเว้ยไปกับหองเว้ย
เมื่อนอนแล้วมัน
กูชูนเลยเนี่ยบัดนี้ไปไกลคนนั้นเนี่ย
มิวมิว
มาเลยมา
เฮ้ย
ขึ้นกันไปขึ้นกันมาเนี่ยแหละ
De Jong.
ไป
เอ้ยจานฟาว
What a free kick.
วันตึง
ไม่แพ้พี่ไม่แพ้พี่ขี้เขาเทียหรอวะ
ยังไงแต่หรือมา
มามือนกูต้องตื่นมึงตื่น
Lewandowski.
ของกูเลยนะ
Right behind it.
อ๋อก็เปิดปกติแหล้ว
เจ้ามีแต่กูลงมาก่อน
Robertson.
เฮ้ยก็เปรียบเมียเขาวะ
มีพันพันเลย
Wirtz.
เอา อาบน้ำก่อนมันมาก่อน
โอ้ย
สวย
ยิง
มันเป็นเจ้าของร้านบ่แม่นบ่
โอ้ ล็อกอีกก็ได้เนี่ย
ทำเม็ดไหน
ใส่ใส่
มันเป็นเจ้าของร้านนี่เบิ่งกระหูนี่
ใส่
นี่เบิ่งร้านมันนี่
เปลี่ยนหมอมันผลิตเอง
แต่ร้านร้านมันมันบริหารเลย
น้ำชายินร้านมันร้านมันน้ำชายิน
เฮ้ย
คนเบิร์มัน
น้ำชายินตรงตะกร้าขึ้นตะกร้ามันกับน้ำชาร้านมันนี่
ผู้ใดยอม
น้ำชายิน
แฟนลิเวอร์พูล
ถ้ากวนเป็นคนจีน
โอ้ยปารีส
นี่เออเป็นลูกน้อง
อีนี่เป็นลูกน้องแล้วสินี่
เสือคือปารีส
ขายดี
ไอ้เหี้ย
กวนเป็นคนจีน
โอ้โห
ให้ยังยอม ได้หมดเลย
Displaying his defensive capabilities there. That's no striker's tackle.
โอ้ยส่งไง
เออบอลหยาบเว้ย
โอ้ยขายถูกค่ะ
ว่างผสม
ตะโกน้ำส้มสองหามันขายตัวเดียวร้อยแปดสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมซื้อมา
โอ้
มีตะโกน้ำมันไปเบิ่ง
มันว่างนะ
กับอีซื้อ
มึงบอก
กับอีนางนี่
ดอน นารุมา
กางเกงหน้าดี
เฮ้ยเสมอดิตายดิบิ๊กต้องชนะอย่างนั้นนะเพื่อน
Just more than fifteen minutes till
ลิเวอร์พูลเราต้องแชมป์อย่างเดียว
คนเบิ่งมันนี่เด้อ
เมื่อกี้ตบมาดริดไปแล้วตบมาดริดตกรอบยูฟ่าไปแล้วเมื่อกี้นี่สี่สาม ตบบาซ่าต่อต่ออีกเลย ตบสเปนไปต่อ
บอกมันมันเอาแค่เล่นไม่เล่นไม่ก็ได้
จ้าเฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอจบนี่ก่อน
ครับลูก
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย มาเลยเบียร์
ขอโทษเนี่ย
เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ นี่
จบก่อน
ใจเย็นแดงเด็กใหม่
ไม่ ไม่อยู่พ่อเนี่ยเดี๋ยวจบแล้วเนี่ย
คนเวียด บอกไอ้
พ่อมา
เลเวอร์
พ่อเล่นเกมอยู่
ไม่เวอร์แล้วถือว่า
ต่อไปเข้าเจอไปตัวกับทีมมาขวดตัวไปเจอหมดต่อแก่มือ
ครับ ไม่ได้กลับบ้านเลย
ไปแล้วไปแล้วจบแล้วเนี่ยลูกเดี๋ยวให้จบแล้ว
ยิงไกลเลย
อืม
Good challenge. He just stood firm.
เฮ้ยกองหลังขึ้นหลวดว่ะเตะซ้อมเดือหอดหน้าประตูเนาะ
Out wide.
เฮ้ย โอ้โห
บอลรุ่นได้แล้ววะ
De Jong.
เอ้ยเหมาะกับชอบลิเวอร์พูลยิงทีเลย
Pedri.
เรียกกี่คลิปเลยยังรู้ โมกเลย
สวยงาม
He's left his man.
ขายยัง
โอ้ย
Really
เฮ้ย
ว่าจะไปสร้างเสือเนี่ย เดี๋ยวพ่อใจก็พาโก ว่าจะไปสร้างนี่คือความแรง
ลูกเดียวเอง
มีหอดโลกคิดเนาะ
เออตัวกันงาม
มีหอดมีหอดโลกคิดนะว่าเสี่ยวอู้แม่ค้า ตุงทั้งหน้าตุงทั้งหลังเลยนะ มาพิมพ์มาพิมพ์พิมพ์นี่ได้ไรแม่ค้าหุ่นดีมากเลย
ตลาดก็ว่าเพียบเดียวของมัน
มันบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าไรเลยได้ไหมเกม แม่ค้าตุ้งทั้งหน้าตุ้งทั้งหลังเลยกัน โหนกเป็นโหนกอะนะ
โอ้เดี๋ยวไว้เนาะวันเมียเหมือนกันเลย
เรียนรอดไปห้อง
จนอยากกลัวนะ หมอเนี่ยก็มาสั่งทีละสามตัวสองตัวอย่างซื้อท็อปเลย
เอออันนี้
ใส่มาแม่ข่าวอ่ะ
นั่นน่ะเด้อ
ที่อยู่คนเขาเหรอ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง เหลืออีกครึ่งเดียวอีกครึ่งเดียว
ก็ใกล้ตกรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยบิ๊กได้แชมป์ว่ะ
เฮ้ยใจเย็น เหลือตั้งครึ่ง
Underway in the second half, the deficit still very much there.
เป็นไปได้ไงวะบอยตัวยันเสมอตัวก็ได้แชมป์นะ
บ่เพียครับบอลนะ
ที่ทำเหมือน
มัน
เฮ้ยว่าแล้ว
บอลน่ะ
มากินกันยากเยอะคุณนี่
โอ้แบกขวาลึกว่ะ ไม่ไหว
กาฟ้า
แพ้เลยบอล
กาฟ้ากับอีแม่ดานไหลแมง
ตัวฟิตหมดเลยผมไม่เมื่อยหรอ
บอบอบอมี อันนี้ตั้งฟิตเพื่อสุดตัว
ว่าก็เป็นตะเมียน้ำอยู่ดอกไว้ไรกันเลย
มันเอาอันนี้มาพ่นที่มาตัวว่า
จะเขาลองขึ้นไรชั่วโมงนึงเขากับเมียเขาตายเขาบอก
เมียเนี่ยมันก็คิดคอนเทนต์ตลอดเลย
ใส่หัวสมอง
จักสิหาคำว่าเว้าได้ไสเนาะ
เมียเนี่ย
เมื่อยดี
งานมันหนาเบื่อ
แต่นางเมืองเมียของกับเมียอยู่ไหม
ว่ามันเรื่องงาน
เขาบอกว่าผู้กำกับผู้ได้เขาพิมพ์บอกให้มันบอกดิ
ว่าเจ้าลองอะไรเองเหมือน อะไรเองเหมือนชั่วโมงนึง
ว่าเมียอยู่ไม่ปวดขา
มันมีมันเรื่องปวดขาทั้งเข้าสีหอยยังขาเลย
นี่แม่ใช่ไหม
อ๋อเออเป็นเรื่องเขาอยากได้เยอะ
ไปสวย
ใส่ใส่
ใส่น่ารักน่ารัก
โอ้โห
โ
โอ้ยทำไมเอาโรเบิร์ตสันลงวะทำไมเอาตัวใหม่ลง
ตายแล้ว
โอ้
เปิดจังไหนใส่
มันทำคือจะพักเอา
เปิดติดขางไอ้ของไง
ยิ่งนี่นี่
โอ้ ไม่ไม่คุมมา
นี่ครับเนยอง ไปแล้ว
เย็นเย็น
เนยองครับไปแล้ว
ที่มันทำขิงนี่เนี่ยคนคือเบิ่งแม่มันปวดพ่อเลย
เอาเลยเพื่อน
ไอ้สุยามมันทำขิงทั้งหมดเลย
เนยองเก็บได้เสื้อผู้ยิง
สองร้อย
หายังบอลยิงไง
ว้าติดเลย
โอ้ยผู้สารเป็นผู้ว่าให้
In towards the middle.
เฮ้ย
เนยองเก็บได้ เตะยัง
It's on a plate.
ล็อกครับ
เออ
Draws one in.
สวย
เฮ้ย
ไปเลย
เสี่ยว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยลิเวอร์พูลหน่อยเว้ยลิเวอร์พูลเว้ยเสมอเสียแชมป์มะเนี่ย
Robertson. Quarter of an hour into the second half.
เฮ้ย
Nicely getting hold of the ball.
เสมอบ่เสียดอก
De Jong.
ฮะ
And he's escaped his man.
หาจังหวะเออห้าทีลูกห้าทีก็จบแล้ว
เขียว
โดนขี้เขียว ชีวิตก็ไม่หนุกละโอ้
Now surely.
โอ้
เอาโอ้ยรับได้รับได้
โอ้ยิงไม่ค่อยคมเลยว่ะมาแล้วไปจับมือยิงมาจับมือไปไปเนี่ยยิงเดี๋ยวเสียเอง
เฮ้ยมันจะเส้นพอสี่ทุ่มอยู่
โอ้ยนาฬิกาตาย
No questions will be asked.
เย็นๆเขาเจอกันอีกเดือสามนัด
โอ้ยสามโมเดลสมเรา
ต่อไปก็ได้มา
โตแกมือครับเข้าที่ล่ะ
อ๋อ
มือแกมือไปก็ได้
To get on the end of this.
ได้ไหม
มอดอยากกลับแล้วเนี่ย
เอาเอากันบ่หรอ
มอดอยากกลับ
วอมึงแบบหนังดำคุณ
He's left his man.
เฮ้ยเข้าอยู่โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเบียร์ของเปิด
เจอกู
นี่โอ้ไม่เข้า
มีสมาธิ
มาลงลงเขาเลยนะ
เอามาเกมต่อไปเอาแพ้เลย
That was. The sides really should be level.
แล้วกูเปิดสูตรหมวดกูนี่สิบสองสิบสองนี่
ตัวลิเวอร์พูลเลยเข้าแข็งครับ
โอ้
เอาทีมไหนก็ได้เล่นทีมเดียวนี่
ลิเวอร์พูลใส่มันเรื่อยๆแข็งครับลิเวอร์พูลเออคมมันลุยดิอาร์ตัวเดียวกับกระซ่าขาด
หมดยากเนาะ
แปดสิบห้าเลยล่ะนางให้สิบหกเลยล่ะ
เจ้าของแบรนด์ตะกร้าอาร์มลิง
Now surely.
อยากบอกเจ้าของลิเวอร์พูล
Pedri.
เฮ้ย
เอาอุ้ย
ตบตกรอบไปแล้วครับ
มันต้องตก
กดผิดเมื่อกี้จะยิงแล้วมันเลยเปิดเห็นเลย
ตอกตอกตอกไปเลยปิดปิดเกมเลย
โอ้
เกมเลยดิเงี้ยวเงี้ยวหากันมา
อ่านเกมเลยดิ
ไม่เงี้ยวหาเรา
โจตาเลยเงียบกริบ
รุ่นจะเหนียวแตก
กูอยากเมื่อแล้วเมียกูอยากนอน
ครับผม ได้ได้ได้เดี๋ยวจบแล้วนี่อีกแป๊บเดียวเนี่ย
เลย
นั่งลงแล้ว
แล้วลูกก็จบแล้ว
โจตา
มันจบแล้วลูก
เดี๋ยวโทรศัพท์อันบัตร
อีกห้านาทีครับห้านาทีครับ
จบแล้วครับ
เดี๋ยวพ่อพาไป
ห้าทีเออน้องพ่อ
ขายถูกเพราะว่า
น้องพ่อ
แม่น้องเขาไปสั่งมาให้แม่เขาไอโฟนน่ะสั่งมาจากจาก
Pulls off an
แอปเปิลนะสั่งไป ที่
exemplary piece of defending.
โทรศัพท์แม่เขากดเบาเลยเพราะว่ามันเป็นของแท้ไปซื้อที่ศูนย์ดีกว่า
ก็ขายถูกค่ะ
He's got the ball, he's got the space.
โอ้โดนฝังเลย
เนี่ยวันจันทร์เนี่ยแป๊บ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 เนี่ยเนี่ย
ม้วนกลับมาม้วนกลับมาตามไม่ทันเลย
เจอกันวันจันทร์
เออเอ็นก็สอนเท่านี้
ไอวันไอวันไอวันทำไว้
เขาติดปิดตะกร้าติ๊กต็อกเขาติดจังไหน
ปิดใส่งานไปเด้อ
จังไหนล่ะแค่ไหนเท่านี้โอ้ยบอกมากเลยกระเดยเด็กมาก
เฮ้ย
เจอตะกร้าสินค้า
มา ปักผีปักไข่ที่คนนี้แหละ
ใส่ปาก
ปักผีปักไข่ที่คนนี้เลย
จบเลย
โมซาลาโม
โมซาลา
โมซาลา
ชื่ออยู่ฝั่งนี้
ถ้วยมาแล้วถ้วยมาแล้ว ถ้วยมาเนี่ย
ไปก็บ่เห็นเด้
โอ้ยาวเลย
ถ้าลง
ถ้วยมาแล้วถ้วยมาแล้ว
ในแบบในในครอบในอย่างนั้น
ว่ากินเขาเว้ยเก็บเก็บตัวได้ไหน
ว่าแล้ว
เขาก็ปิดไปเป็นร้อย วันนี้ผลมันก็เห็นมันก็เห็นในของเราเลย มันก็ปิดไปแต่ว่าก็ต้องลบอะไรนั่นมันก็เห็นมันคือในเส้นเลยเขา
เบี้ยแม่ ยังอยู่เด้อ
ก็จะทำอะไรอ่ะพ่อ
เหลือขวดหนึ่ง
ไปจีบหัวเด้อค่ะเด้อ
สุดท้ายนะเอาละ
มีเลยเนี่ย
ตู่
เฮ้ยมาที่
เมื่อไหร่
He's tipped him out.
ไม่แสดงเขาปิดใส่หน้าใส่ใส่อะไร
It's on the
สุดท้ายแล้ว
ถ้าเธอคนกับบริษัท
Too strong for his
ไปลงไปลงไม่ไปลงไม่
opponent.
เนี่ยท่วมเอาบ่
เข้าลงได้หนิ
ป่าจะกินเลย
อ๋อ
Oh, lovely, and he's lost his man.
แล้วเขาเราเอ็นที่เขา
มึงมันนี่เถื่อเว้ย
Away.
กดสี่เหลี่ยมดิ ใส่แม่นหมดจะไปเรียกมึง
ว่าจะทำอะไรอ่ะ
ติดบล็อกดี
มอบถ้วยให้บิ๊กมันได้แชมป์
หาดอกอะไร
ไอ้ตังตังด้วยโอ้โห
ตังเลย
เอาพี่บิ๊กได้แชมป์เลยเหรอ
แชมป์ดิอาบแล้ว
โอ้โหด้วย
หมดไม่ได้
ด้วยกาวน้ำร้อน
ใส่มันจบอยู่
เขาได้แชมป์แล้วมีในห้องก่อนเดียวแข่งมือกัน
มืออันดับสอง
เขาแข่งครบกันแล้วรอบครบรอบแล้ว
เตะเถื่อ
ตัวมีซีดิแข่งคนละซีเดียว
เตะหนึ่งก็บอกบ่อย
มึงเดือดโอ้ยแต่มันขายดี
เตะ
แม่งยา
แพ้เข้าแพ้บิ๊ก
เอ้า
เสมอไอ้ชนะเข้า
เตะสี่เมตรน่ะ
สี่เมตรครบกันได้หน่อยเท่า
จะมาสูง
ไม่เห็นโอ้ย
การเบาโตเจอไอ้
โมซาลา
โอ้ซา
มามาสามลูกไปเลย
มีอะไรกินไหมเนี่ย
รับด้วยนะ